หมากเขาพี่น้องหาก็เคยเห็นเด้อ อันนี้ในมันเอาสิเอาไปนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่น
ใส่กระเบือ
ใส่ข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบื่อใส่แล้วก็ใส่ผักหอมพี่น้องหอมบัวนำ
ใส่หอมบัวใส่เกลือเป็นนัว
อันสิ่งที่แซ่บที่สุดคือแป้งนัว
<laughs> ใส่หลายเสียบหลายเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
คือกันอยู่บ้านกันละ ใส่หน่อย
เอาไปทานไหม
ใส่หลายแซ่บหลาย
มีหลายเมนูเกินมื้อนี้ <laughs> มีแต่ในแปลกๆเนาะ เออก่อนสิเอาไปอันนั้นหนึ่งนี่ต้องเอาเอาอันนี้มันก่อนแม่นบ่
แม่น
เอาเอาในมันก่อน หนาเนาะ เปลือกมันหนาอยู่
เปลือกมันหนาอยู่แต่ว่าเปลือกมันบ่กินได้
ไก่มีบ่
บ่จังว่าก็บ่ฮู้คือกันว่าเขา
เอาแกนไปปลูก
คือบ่เห็น <laughs> มันมักอากาศหนาวบ่จัก เนาะ
กันจิมีกับสิเที่ยวปากซองก็สิ
มากเข้าพี่น้อง ทางใต้มีก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อคันว่าทางใต้มีก็
เลี้ยงจัดก็มี
อยู่เวียงจันทน์ก็มี
แสดงว่าอยู่ใต้บุกไล่
อยู่เวียงจันทน์เขาก็ปลูกหลายอยู่
หมากเข้าพี่น้องหาก็เคยเห็นเด้อ อันนี้ในมันเอาสิเอาไปนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่น
งามเลยเนาะนาย
อืมแดงแดง
คนคนเรียกเราไปฟอกนา
เออ
มีสรรพคุณอีก
เฮาเฮ็ดอันนี้เฮาไปคั้นใส่ข้าวสารแล้วนึ่งเลยก็ได้
อืมมันจะออกหวานๆมันบ่
เป็นเป็นข้าวสีแดงแดง สีแดงแดงที่มันมัน เฮ็ดเด้อ
ที่เป็นแบบ
พี่แดงงามมาดีพี่น้อง งามงาม
สีอันนั้น
อืม มันแดงแดงแบบแดงสดๆ เอ๊ะรัดกะสิแกงเห็ด แกงหน่อไม้นะใส่เห็ด ตอนนี้ต้มสิต้มหน่อไม้มันจืดก่อนจัง แกง หลายเมนูเกินมานี่
เอาใส่ข้าวบัวน่ะ
แม่
เออ
ใส่ข้าวบัวน่ะ
ใส่ผักบัวจึงแซ่บไหมเนาะ
ใส่ข้าวบัวใส่ข้าวเบื่อ
อืมกระซำแบบอาหารเนาะซำของกินแบบกินกับข้าวแม่นบ่
แม่แม่
มากไหมอืม ใส่ข้าวเบื่อน้ำอีก
มีโกโก้ด้วย ใส่ข้าวอีกค่ะ
คนแบบนี้อยู่ทางไหนมีบ่
มี
มี
เนาะแต่ก่อน
เออแต่ก่อน
โคกเป็นโคกที่โคกอะไร คนเสือไปบ้านเมียไปได้กับแตกแตก ตาม
อันนี้
แตก
เขาเนื้อ มะเขา
มา
มาเขา
มะขาวเคยกินบ่ทำไหม
สะ สาวเมซำเหนือใหญ่มากอะยูทูบเบอร์สาวเมซำเหนือ
แม่นบ่แม่นบ่ แม่นบ่
จะเป็นขาวพี่น้อง
แหม่ ตั้งนึกหัวอีก
คนซำเหนืออากาศเป็นน้ำอากาศแน่เนาะแม่เนาะอากาศหนาวๆเนี่ยคนจะคนออกขาวๆไปสังเกตคนทั้งทั้งนี้อยากขาวๆ
แต่คนดำก็ไล่เลยลูก เอ้ย แต่แม่ก็ดำเลย
<laughs> บ่ดำสำนีบ่ดำเนาะปุ่นพ่อยังขาวอยู่
อีพอข้าวอยู่แต่ว่าแม่นี่ดำเลย ครอบครัวอีแม่เขาเป็นคนดำหมด
อืม
เป็นขายกรรมพันธุ์เนาะ
แม่ น้องชายอีแม่ยังดำกว่าแม่
มีมีมีอันเอื้อยน้องทุกคน
แม่มีห้าคนแต่เดี๋ยวนี้ยังสี่
มีลูกตีนนะมีลูกตีน
มี มีอายสามแล้วมีน้องชายคนหนึ่ง ผู้หญิงมีแต่แม่ผู้เดียว
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้เสื้อ
และแม่และแม่ก็มีลูกสาวผู้เดียว
อันนี้ก็ได้เสื้อลูกสาวเดียว ลูกสาวอ่ะลูกสาวเดียวมูลหมดเด้อบ่ได้มีมูลหลายเด้อ
อืม
เขาว่าลูกสาวเดียวมูลโฟเนาะอันนี้ลูกสาวมีสาวเดียวมูลหมด
ม่วนเบิด <laughs> แม่เป็นคนแบบเกิดเกิดอยู่เมืองนี้เลยแม่นบ่
แม่นแม่อยู่บ้านซ้ำเนื้อแท้ๆแม่
อ๋อ
บ้านซำเหนือเมืองซำเหนือ
บ้านซ้ำเนื้อแล้วก็เมืองซ้ำเนื้อ
คนซำเหนือแท้ๆเลยเนาะ ขอ
original เนาะ
ขอบขอบเจอเอะเอะเด้อ <laughs> ที่
เว้าไว้
ที่เฮ็ดสู่กินมื้อนี้
ถ้าไอจะบอกขอบเจ บ่อะไรจะออกขอบเจ
บ้าน บ้านนี้พอแล้วในบ้านนาเวียง
บ้านนี้พอกันบ้านนี้เลย
บ้านอันนี้แล้วบ้านนี้แล้ว
บ้านนาเวียง
บ้านนาเวียง
อ๋อวันนี้
บ้านนาเวียง
แม่
โอ้ที่ขึ้นอยู่ในอันอันเสาอันนั้น นาเวียงนาเวียงนะ แม่นบ่
เข้าตัว
บ่แม่นติ
บ่แม่นบ่
นั่นก็เมื่อ
เมือง
เมืองบ่
เมืองเวียง
แก้วหลักมือ
แกละเมืองแม่น
อืม
แก้วแก้ว
บ้านพันไส้
อ๋อ
สาวพันไส้เห็นไหมมีเพลง
บ้านกรุงตองว่อง
พ่อก็เกิดอยู่นี่แม่ก็เกิดอยู่นี่
ลูกก็เกิดอยู่นี่บ้านซำเหนือ
คนซำเหนือเท่ๆเด้อ
คนซำเหนือแท้ๆเด้อ
ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเอ้ย
กระเบือ
เออข้าวเบื่อ
แต่กระเบือ
ใส่ข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบื่อใส่แล้วก็ใส่ผักหอมพี่น้องหอมบัวนำ
ใส่หอมบัวใส่เกลือแป้งนัว
อันสิ่งที่เสียที่สุดคือแป้งนัว
<laughs> ใส่หลายเสียบหลายเนาะ
ใส่หลายเจ็บหลายใส่หน่อยเจ็บหน่อย
ใช่แต่หลาย
คือกันอยู่บ้านก็ละ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
เอาไปทานไหมคะวันนี้
อืม
บ่ใส่บ่แซ่บเลย
บ่เบิ่ง บ่ลง
บ่ต้องตำข้าวเบื่อหยังใส่เนาะ
อืม คิดว่าคือสุกว่าล่ะคิดว่าเอามาแล้วก็สิ
เราพากินเลย
คิดว่าสิ
สิ
เนาะ
มาพากินเลยเลยซื้อนะ
พากินเลย
เออ
อืมใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่ข้าวเบื่อ
แล้วก็ว่ารสชาติมันส้มๆหวานๆแล้วว่ะ
อืมผักหอม
โอ้เผ็ดคือหมกเออหมกเลยนะหมกอัน
แม่น
เกิดมาคนเดียว
เอาปัดมาได้ไหม
ตัวเสียม
ตัวเสียม
ตัวเสียม เสียม
เสียมจำเนื้อกินได้
เสียมสับเนื้อกินได้
เห็นไอ้เตยแล้วว่าเอ้าตัวเสียมก็ใส่สำเนื้อวันนี้
กินตัวเสียมพี่น้อง
เกิดมาฮะก็เคยได้ยินตัวเสียม
อีเมอีเมห้างหนังเองไหม
ซ้ำเนื้อซ้ำเนื้อกินตัวเสียมเด้อพี่น้องเด้อ
อีเมห้างหนังเองไหมอ่ะบนตุ๊กเฮ็ดเปียกไฟ
มันเป็นเป็นภาษาชนเผ่าว่าหรือว่าต่างเขาเอิ้นจังซี่
สลัดกัน
บ่แต่เขาเอิ้นแนวนี้
เขาเปิดแนวนี้มาแต่โดนแล้ว
เออ
เอิ้นแนวนี้มาแต่เดิม
แสดงเป็นภาษาอันของถิ่นเขา
คิดว่าแบบว่าเป็น
แม่
ภาษาชนเผ่าเขา
เอิ้นเอิ้นว่าเป็ดก็ได้เอิ้นว่าเสียมก็ได้เนาะเขาเขาสิรู้เนาะ
เออเออเป็ดก็ได้เอิ้นเสียมก็ได้
ลืมนะ
อันนี้แหละอันลาดอีแม่มาแต่เวียงจันทน์
เออ อาวุธลับของสลัดนี่อย่าลืมนะ
ลาดอีแม่มาแต่เวียงจันทน์
แม่ลองไปไทยใต้แล้วก็ว่า ไปถามหาแม่จะกินต้มเสียมนะว่า
ตามหา
อีแม่ว่าอันไปแต่ขาตัวเสียมต้มกิน
<laughs> เขาสิงงอีเดี๋ยวนี้เอาเสียมมาต้มบ่เฮ็ดจั่งใดเนาะสิให้ได้กิน
พระเจ้าก็ว่าเอ้าตัวเสียมอยู่ไส นั่นเด้ตัวเสียมแต่ว่าอันเขาก็ว่าโอ้ตูนี่เป็ดก็ว่าเป็ดแม่
ตัวเสียม
ต้มเสียม
ก็เด้อเสียมหมาสิ
นี่พี่น้อง คนๆให้เข้ากันเนาะ แล้วก็สิหมกใส่ใบตองพี่น้อง
หมกใส่บะตองละนึ่ง
เออก็คล้ายๆแบบอาหาร ของกินประเภทหนึ่งแหละที่ปรุง ด้วยเกลือแป้งนัวอย่างนี้แหละพี่น้องแล้วก็เอามาหมก แต่ยังนึกภาพบ่ออกว่ารสชาติหรือว่าอันนั้นมันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ
รสชาติมันสิ
อืม
เอาแซ่บๆเลย
ออกมัน
เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นผลไม้เนาะเป็นหมากไม้พี่น้อง
แซ่บคล้ายๆเลย
สีก็สีสดสีแดงงามอีหลี
ๆแม่กินบ่นี่แม่ บ่กิน
บ่กินบ่
แม่นว่าบ่
กินนำแหน่
กินแท้เนาะ
กินนำเดียว
กินอันใดบ่กินเนี่ยเนาะ
กินเถอะนะลูกเนาะ
<laughs> นี่ขั้นตอนในการหมกบาดนี้ ใส่ใบตอง ขั้นตอนขั้นตอน
เออเฮ็ดเป็นมกเป็นมกอีสิเลย
แม่น
อ้าว
คักเนาะ
บอลบอลเที่ยวมาคือ
เฮ็ดส่งหมกก็ได้เลยเนาะ
อืม นี่ขั้นตอนพี่น้องขั้นตอนหมก มาเบิ่งนำกันเนาะใส่ใบตองกวนใบตองกล้วย แนมผ่านๆนี่คิดว่าอันลาบเลือด
แดงคักแน่
แดง แดง
เพราะว่าแนมเบิ่งก็มีหัวหอมเด้บัดนี้ มีหอมมีอันข้าวคั่วมีอันนี้ ข้าวเบื่อ
เอาไปหน่อย
อยู่ข้างในตะกวักตะกวัก
อันนี้ก็ข้าว
คือเม็ดบักพริกนี่เนาะ
ข้าวเบื่อข้าวไก่น้อย
ไปแค่หน่อย
เม็ดเม็ดน้อยๆมุ่นๆเนาะ
เอาไปปลูกอยู่บ้านเขาเนาะ
มันจะเป็นอยู่บ่
มันก็เป็นแหละเนาะ
เออเขาก็บ่ได้ลองเอาลงไปเนาะ
อย่า อย่าว่ามันจะถึงอากาศหนาว
แม่นซะบ่บ่เกี่ยวกันติ
แต่ว่าบ่มีเด้ทางใต้บ่มีเด้
เขาบ่ปลูก
อันเขาจะเอาไปก็
หรือว่าเขาบ่ทันได้เอาลองบ่
หรือว่ามันแบบบ่หลายลายบ่จ๊ะมันบ่คือเขาแนวอื่นแบบว่ามันเขาเน้นขายอะนะแต่ว่า
จะแพงล่ะ
แพงอยู่แต่ว่ามันได้หน่วยเดียวซื่อๆนะ
เช่นหอนมันบ่จักเป็น
ฮะ
อืม
มันเป็นมันตรงนี้แต่คนเห็น
เขตหนาวเนาะ
เป็นอยู่แต่ว่ามันก็
มันบ่ออกหมากลายสิว่าแล้วเนาะ
ร่วงบ่หลาย
ห่วงบ่หลายแล้วมันมันบ่แซ่บคืออัน
อืม
คือเนื้อเนาะ
คืออยู่นาวน่ะ มันเป็นยาสีแข็งๆอันนึง
อืม
มันเป็นน้ำดินน้ำอากาศ
เนี่ย
เขาแค่หน่อยแซ่บที่สุดแม่นอยู่บ้านนั่นนะ บ้านเมืองอยู่ แกโรงงาน
เออมีแสบกว่านี้อีกป่ะ
<laughs>
อ๋อเป็นน้ำอ่าน้ำพริกไก่มาว่าพริกไก่มันเป็นน้ำหน้า
อืม
น้ำหวยน่ะเพราะว่าเสิร์ชน้ำหวยน่ะมันแซ่บ
เออ
เฮ็ดเด็กห้องเพลง
ได้สองหมกพี่น้อง
สองหมก
เอาไปหมก
นึ่งบัดนี้
เอาเข้าหม้อหนึ่งนึ่ง
แม่นแหละ
แล้วก็มา รอรอรุ่นท่ารุ่นท่าชิมเบิ่งตอนมันสุกพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเอ้า
คอยเฮ็ดเด้ออันนี้เด้อ
โอ้ใส่ใส่อันนี้
คอยเฮ็ดเด้ออันนี้เด้อ
แม่นบ่ <laughs> แม่นซะบ่ <laughs> เออใส่หม้อแดงเอาเนาะ
แม่นส่วนเดียว
หนึ่งหนึ่งใส่หม้อแดงเอา
ขอแอบอ่านหน่อยนึง เอาขอสำเร็จ
<laughs> เอามาลองลองชิมเบิ่งชิมืออันสาวตุกเนาะ
สตุกสตุกใหญ่หรือสตุกน้อย <laughs> อันใด
ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมเนาะตอนมันสุกว่าสิเป็นจะได้มาชิมนำกันเนาะ แปลกๆพี่น้องเนาะอันใดแปลกๆก็ลองเบิ่งเปิดโอกาสให้เจ้าของ กินแล้วก็ เหลืออยู่เนาะมื้อนี้บ่ได้ติเนาะบ่แม่นติ
ได้แล้วบ่
<laughs>
เออสิคล้ายๆแบบ
อ่ะ
หมกมันเฮ็ดเป็นหมกกินจังได
ป้าควนกลุ่มเลยเฮ้ย
ซิมเบิ่ง
เอาเอาให้สาวตุกอันอันนั้นเบิ่ง
มาซิมมึงเหรอ
เอาเขาเบะเบะ
จึ๊บแต่ว่าอันนี้มันยังมีแกนอยู่มาซิมนี้ก่อน
เออ
มันฮอต
คล้ายๆแบบหมกปลาหมกหยังเนาะ
อืม
มันหวาน
แม่นบ่
นัว
เอาสุกลอง
ลอง
สมเราอยากลองอยู่บ่คิดว่ามาเอามาปาดแต่คือซิมกินแบบหมากไหม้
เออกินแล้วคิดว่าเป็นหมากไหม้
อืม
กินกับข้าว
อันนี้มันบ่แม่นแจ้นี่บ่แม่นนั่น
จะได้
อ้วน
เราสื่อจะเลยมา
พอซื้อมา
บอกว่าถูก
ไปสบาย
<laughs> มาซิมเองมาซิมเอง
ซิมมึง
กระเจ้ง
มัน
มาซิมเอง
อ้าว บ่ฮู้บอกบ่ฮู้บอกมันสิเป็นรสชาติแบบอืมบอกบ่ถูกจักสิเทียบใส่หยัง
เพราะว่าบ่เคยกินเนาะ
อืมหมกหมากไหม้เนาะบ่เคยกิน
มันก็บ่คือบ่บ่คือของที่เคยกินบ่
อืม
กินเบิ้ง
แปลกๆเขาเจ้าก็นิยมกินกันบ่
แม่เขาเจ้านิยมมาเฮ็ดแบบนี้กินแล้วกับอัน
เออเฮ็ดหมก แล้วข้าวแล้วน้ำเลยบ่
เขาจะเอาไปคนใส่ เขาจะพาออกแล้วไปคนใส่กับข้าวเฮ็ดเป็นข้าวแดง
เออ
เอาก็เดียวว่าลาดแล้ว
เออ เอาซิมเบิ่ง เขาเจ้ากินแล้วข้าวแล้วน้ำเลยบ่แนวนี้นะ
แม่นแล้ว
เออ มันเป็นแนวใด
จักจะสิว่าอันใดเนาะ
<laughs> ได้จังว่ามันบอกบ่ถูก
เฮ้ยมาพี่
<laughs> เดี๋ยวแลดมาซิม
มาซิมึงดูสิ
เดี๋ยวแลดมาซิมมาซิมหมกหมากข้าว
มาพี่
นั่นแหละเห็นแต่บ่าวอันว่าจ้อยบอกแล้วก็ไปแล้วกิน
เอาเบิ่งอ่ะ
บอกแล้วก็ไป
มันเป็นจังได
เดี๋ยวแลดซิม บอกว่าถือแกมันเป็นยังไง จักสิเทียบได้จังได
โอ้ทั้งบนเห็นเลย
ซิมกันเทื่อนึง
<laughs>
โอ้กินกินได้มันหลายบ่
มาเลย
อืม
ใน
เบิ่งเบิ่ง
ในตัวดำกินบ่ได้
ครับ
ในตัวดำนี่เขาต้องเอาไป
เออร้อนเด้อเด้อเฮ้ยอย่าสุกืนได้
เอาไปปลูกอยู่บ้านเฮา
มันเกิดในท้องได้
ดีเดมันจะเป็นแบบ
เออตัวดำๆเนี่ยเอาออก
เออนี่เคยเคยเฮ็ดจังซี่บิใส่
แกนมันนี่เป็นจี้แล้วเราใส่
อืม
ใส่ข้าวจังซี่
ซุปผักก็ได้
น้องรัดเนียนนี่เราบ่ต้องเนียนปานนั้นจิ้มโลด
มันสิเป็นมัน
แก้นมันอันแก้นมันสามารถเอาไปจี้แล้วก็ทุบเอาทางในมันใส่สุผัก
กินทางในได้อีก
อืม
มันสิมันๆเนาะ
เป็นนัว
แก่นบ่แม่นเปลือกไม้อะแสง
<laughs> เป๊ะๆเนาะคือกาบใหม่เนาะ
ๆเป็นนัวๆหอมผักบัวเลย
อยู่ซื่อๆเนี่ยมันหันอยู่ซื่อๆ
อืม
จักสิว่าจั่งใดเนาะจักสิอธิบายจั่งใด
บอกบ่ถือพี่น้องมาลองเองเด้อ
<laughs> อธิบายบ่อธิบายบ่ถูก
แม่มาที่จำเนื้อเท่านั้นเด้อกินเด้อ
อืม
บอกบ่ถือแต่
มันค่ะ
ลูกก็สิกินหวะ
มันสิเป็นรสชาติจั่งใด
คือบอกให้มา
กินละมือแดงมืองาม
อืม
เป็นสาวอินเดียเลย
เป็นแบบ เป็นสีๆนะเป็นสีจักหน่อยเนาะ
ปานนั้นเขาจะกินอิ่มเขาซะเนาะ คักสู มันอยู่ซื่อๆหั่นน่ะมันต้องปรุงอย่างเดียวเนาะเอ้ยล่ะเนาะ
เทใส่เกลือ
บ่มันก็มีรสของมันได้
แม่น
เกลือกับแป้งนัว
จักหน่อยได้มีกลิ่นจักหน่อยได้
มีรสของมันเลย
อืม
มันเป็นแบบมัน
ถ้า ถ้าว่าเฮาอันนำสื่อสีหมู่มาฟักสักก็ได้
ๆเออแม่นๆเนาะ
อืม
เอาแต่ผัก
เฮ็ดได้เฮ็ดได้หลายเมนูเติบเนาะ
อืม
เอาไปแบบไปคั้นๆใส่กับข้าวเอาไปนึ่งก็ได้
อยู่นี่เคยกินหมกเขียดอยู่บ่หมกเขียดทราย
เออ แต่ว่ามันก็
กิน
เออ
ขายแบบ
แต่ว่าอยู่พี่บ่แม่นบ่มีเลยมุกตัวเครียดอยู่ซ้ายบ่มี
เนาะ ตัวเขียดน้อยๆบ่มีบ่
เครียดอยู่ซ้ายบ่มี
มี
เออ
แต่ว่าเครียดหน่อยนะมีอยู่ในถุงนา
เออ
โอ้
อยู่ไสเอ๊เนาะ
แม่น
น้ำลายเนาะ
เอหลายเด้อจื้อเด้อ
เออเอเอ
เอ็นนั่นละ
ขอบใจเอเอเลยเอเอเด้อน้อง
เอ เอเด้อหลายเด้อ
เออ
หลายๆเด้อ
ข้อยสิไปเว้าเบิดมื้อเบิ่ง
<laughs> อืม
คันว่าคันว่าบ่เฮแล้วแม่นยั่งแหละ
อืม
บ่ยั่งเลย
อืม
บ่เฮ
เอาเจ้าอีกบัดหนึ่ง
เฮเด้อ
อาซิมเบิ่งอาซิมตัวไหน
กินเบิ่ง
ขอชิมชิมตอนมัน
หั่นจะซิมตัวไหนมันจั่งสิอัน
อ่านี่นี่
ชิมดูนะ
เอาขออนุญาตจับ
อ่ะกินดีดอกก็ได้
จับ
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 เลย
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 อืม
อืม
โอ้โฮร้อนๆๆๆ
อาหารบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเราก็บ่เคยกินเคยลองจักเทื่อเนาะ
แป้งนัว
ครั้งแรก ถือว่าแตกต่างจากบ้านเราเนาะบ่เคยกินเลย
ก็คือหมกนั่นแหละแต่ว่ามันความรู้สึกเราบ่เคยกินเราจักสิ
อืม เราจับรสชาติมันบ่ได้เนาะไอ้แสงเนาะ
ผมเกี่ยงพวก
มันสิมันๆ
บ่แม่นบ่เจ้บ่
คันอยู่บ้านก็สิว่าเบื่ออีกแล้วเนาะบ่เคยกินหั้นนะ <laughs> เออ
อืม บ่เคยกินบ่กิน
เอานี่บ่ะ โอ้ยน้องอีมีนี่เนาะ
บะ <laughs> โอ้คนน้อยก็อยากว่าคนน้อยหั้นบ่ กินเป็นคือกันเนาะ
ยังเสื้อนี่ว่ะ
ใส่เออเสื้อตกกบ
อืม
ใส่เสื้อก่อน
คักเดะพี่น้อง แซ่บดีมันเป็นแบบ จักสิว่าจั่งใด นุ่มๆหอมๆมันๆมันหวานๆจักหน่อย
อธิบายบ่
แล้วก็นัวๆ
เอาเลย
<laughs> หลายอย่างเกิน
เอาบ่วงเลย เดี๋ยวว่าลืมอีนายเนาะ
เรื่องกินมา
ถ้าข่อยหนึ่งอันเฮ็ดกินเฮ็ดฝืนบ่สุก ต่อไปก็บ่เป็น
พุงเรื่องขึ้นมาทันที
ต่อก็บ่เป็นดั้งก็บ่เป็น